สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mind Imagine ครับ เรากลับมาเจอกันอีกครั้งนึงนะครับกับ Product จากทาง Creative นะครับห่างหายกันไปค่อนข้างนานเลยนะครับสำหรับคนที่เป็นแฟนๆแบรนด์นี้นะครับบอกได้เลยว่าปีนี้สนุกแน่นอนทางแบรนด์เขาฝากกระซิบมาว่าเขาจะทำตลาดไทยแบบ เต็มที่จัดหนักจัดเต็มขนทัพหูฟังมาแบบจุกๆ เอางี้ดีกว่าที่อยู่ที่สตูผมตอนนี้นับได้ทั้งหมด 6 ตัวครับคือแบบ มาแบบคือปีนี้อยู่กันยาวๆอย่างนี้ดีกว่าครับ Creative ครับอยู่กันยาวๆครับแต่ว่าก่อนที่จะไปดูหูฟังที่เราจะคุยในวันนี้นะครับผมขอขอบคุณทาง Creative ครับที่ส่งแก้วเก็บความเย็นครับสวยมากๆนะครับแล้วก็มีการยิงเลเซอร์ Creative สวยๆแบบนี้เลยมาให้ผมครับรวมถึงเมื่อกี้ทุกคนน่าจะเห็นกันละก็คือหมอนของ Creative นะครับเขาก็ส่งมาให้เช่นกันครับเป็นหมอนผ้าห่มนะผมไม่รู้ว่าเขาจะขายไหมนะแต่ว่า ผมว่าก็น่าสนใจนะ Creative ลองเอาขึ้น store ดูนะครับผมว่าอาจจะมีคนกดซื้อนะสวยงานดีนะครับอ่ะทีนี้เรากลับมา เอ้าลืมนี่อุตส่าห์มาตั้งโชว์เกือบลืมนะครับ ปีที่แล้วรีวิวรุ่นแรกไป Zen Hybrid นี่รุ่น 2 มาแล้วแล้วบอกได้เลยว่างานดีมากนะครับ รุ่นแรกอ่ะก็ว่าดีแล้วนะรอบนี้มาดีกว่าเดิมโอ้โห งานบุ งาน build quality ต่างๆเนี้ยบมากนะครับคือแบบจับแล้วรู้สึกได้เลยว่าแบบเฮ้ยมันดูเป็นหูฟังที่แบบแพงอ่ะเนี่ยการหมุนข้อต่อนี่คือแบบ โห feeling ดีมากยอดเยี่ยมมากบุฟองน้ำแบบ น่าสนใจนะครับเดี๋ยวเจอกันในคลิปต่อไปนะครับพักไว้ตรงนี้ก่อนนะครับสำหรับตัว Zen Hybrid รุ่น2ครับวันนี้เราจะคุยกันนะครับคือ Flagship In-Ear True Wireless ของทาง Creative นะครับคือ Creative Aurvana Ace กับ Ace 2 นะครับนี่คือตัวท็อปของเขาขอทำตลาด ประเดิมต้นปีด้วยตัวท็อปนะครับบอกได้เลยว่าเทคโนโลยีที่ใส่มาเอาแบบพูดกันตรงๆง่ายๆเลย driver ที่เขาใส่มาหาหูฟังที่ใส่ driver ตัวเดียวกับหูฟัง2รุ่นนี้บนโลกนี้ณวันที่ผมอัดคลิป น้อยตัวมากๆแทบจะไม่มีเลยนับชิ้นได้เลยนับรุ่นนับแบรนด์ได้เลยว่ามีใครบ้างเพราะนี่คือเทคโนโลยีใหม่แกะกล่อง Creative ขอพา พวกเราก้าวสู่ยุคเปลี่ยนผ่านจากยุคอนาล็อกเข้าสู่ยุคดิจิตอลนะครับนี่คือ driver ชนิดใหม่ของโลกของเรานะครับก็คือ xMEMs Driver นะครับเป็น Solid State เทคโนโลยีการผลิตแบบ Semiconductor นะครับยอดเยี่ยมมากมันจะเป็นยังไงเดี๋ยววันนี้เรามาคุยกันครับ มีเรื่องนึงนะครับที่เราต้องทำความเข้าใจเกี่ยวกับ driver ของหูฟัง 2 รุ่นนี้กันก่อนครับก็คือหูฟัง 2 รุ่นนี้ใช้เทคโนโลยีใหม่แกะกล่องเลยนะครับที่เรายังแทบจะหาหูฟังที่ใช้ driver แบบนี้ไม่ได้เลยนะครับเราเรียกมันว่า xMEMs Driver อย่างที่ผมบอกไปนะครับซึ่งมันเป็น driver ชนิด Solid State นะครับซึ่งกระบวนการผลิตเขาเนี่ยเป็นแบบ Semiconductor เลยครับหลักการทำงานของเขานะครับก็คือการเปลี่ยนไฟฟ้าให้เป็นพลังงานกลนะครับโดยการส่งแรงดันไฟฟ้าเข้าไป ทำให้ตัวแผ่น Piezo MEMS ข้างในเนี่ยมันเกิดการขยับ เกิดเป็นแรงดันเพื่อสร้างคลื่นเสียงออกมาครับ ข้อดีของ driver ชนิดนี้นะครับก็คือมันมีความเสถียรค่อนข้างสูงครับเพราะว่าทุกครั้งที่เราต้องการที่จะขับคลื่นความถี่ไหนเนี่ยมันคือการป้อนคำสั่งเข้าไปเลยว่าจะปล่อยกระแสไฟเท่าไหร่เพื่อให้เกิดแรงสั่นเท่าไหร่เพื่อขับย่านความถี่นั้นออกมาดังนั้น มันค่อนข้างที่จะเป๊ะมากๆ ก็คือมีความเสถียรมีความแม่นยำสูงผิดพลาดน้อยลงนะครับคือมีความคงเส้นคงวาทุกครั้งที่กลับมาเล่นโน้ตนี้กลับมาขับย่านนี้ มันจะได้คำสั่งเดิมเสมอนะครับก็ถือว่าเป็นเทคโนโลยีใหม่นะครับคือถ้าจะให้สรุปง่ายๆนะครับกับ tech เนี่ยนะครับ แบรนด์ต่างๆเขากำลังอยู่ในช่วงแบบว่า พาเราเข้าสู่ยุคเปลี่ยนผ่าน ถ้าให้นึกภาพง่ายๆเหมือนช่วงที่เราเปลี่ยนผ่านจากกล้องฟิล์มเข้าสู่กล้องดิจิตอลครับคือตอนนี้คือผมไม่ได้บอกว่ามันจะมาแทนแบบเดิมนะมันดีกว่ายังไงนู่นนี่นั่นครับคือมันอยู่ในช่วงที่เราต้องศึกษาเพื่อดูทิศทางความเป็นไปได้ของเทคโนโลยีของโลกใบนี้นะครับคือ แบรนด์ชั้นนำที่เป็นแบรนด์เครื่องเสียงต่างๆ ก็กำลังมุ่งเน้นพัฒนา R&D ในเรื่องของเทคโนโลยี xMEMs ตรงนี้อยู่นะครับก็รอดูกันต่อไปนะครับว่ามันจะ work ไม่ work มากน้อยแค่ไหน แต่ว่าจากผลลัพธ์ที่ได้ในวันนี้บอกได้เลยว่าคุณภาพเสียงของ2ตัวนี้ดีมากๆครับแน่นอนครับไม่ว่าสุดท้ายจะใส่เทคโนโลยีอะไรที่ใหม่แค่ไหนมาหรือดีแค่ไหนนะครับสุดท้ายผลลัพธ์ต่างหากที่จะเป็นตัวบ่งบอกใช่ไหมครับหูฟังทั้ง2รุ่นนี้นะครับอัดเทคโนโลยีมันแน่นมากเดี๋ยวผมจะขึ้นเลขสเปคให้นะใครอยากจะอ่านแบบละเอียดนะครับพูดทั้งหมดไม่ไหวจริงๆครับแต่ว่าผมขอ airtime อีกนิดนึงนะครับก็คือด้วยความที่หูฟัง2รุ่นนี้เอาตรงๆนะครับมันแทบจะเหมือนกันเลยกว่า 90% เลยนะมันเหมือนกันเลยผมยังงงอยู่เลยว่า Creative จะแยกขายเป็น2รุ่นทำไมเพราะมันแทบจะไม่ต่างกันเลยมีจุดต่างกันนิดเดียวจริงๆครับดังนั้นในคลิปนี้ผมจะพูดแบบรวดเดียวในจุดที่แบบมันเหมือนกันอะผมก็พูดไปเหมือนเป็นหูฟังตัวเดียวนะครับแต่ว่าถ้าจุดไหนที่มันแตกต่างกันเดี๋ยวผมจะพูดแยกไว้ให้แล้วกันครับ แล้วในเรื่องคุณภาพเสียงล่ะเป็นยังไงบ้างครับเอาแบบสรุปโดยรวมก่อนครับ character เสียงครับของทั้ง2รุ่นนี้เอาจริงนะไม่ได้ต่างกันเลยนะครับ character เดียวกันเลยเพราะว่าเขาใช้ driver แบบเดียวกันครับเป็น dual driver นะครับตัวหนึ่งจะเป็นSolid State อย่างที่บอกไปนะครับอีกตัวหนึ่งจะเป็น Dynamic Driver นะครับซึ่งข้อดีของ Solid State เนี่ยเขาเก่งในเรื่องของการเคลียร์ชิ้นเครื่องดนตรีนะครับจุดที่ผมชอบที่สุดของรุ่น Ace 2 นะครับคือ position เครื่องดนตรีของเขาดีมากดีแบบนั่งยิ้มฟินอยู่คนเดียวเวลาฟังเพลงคือแบบว่าการแยกชิ้นของเครื่องดนตรีการกระจายตัวของเครื่องดนตรีนี่คือแบบดีที่สุดเท่าที่เคยใช้เคยรีวิวมาเลยครับผมทำรีวิวหูฟังมาเยอะมากนะครับแล้วก็เจอหูฟังที่จัดการ stage ได้ดีมาก็ไม่น้อยนะครับแต่ตัวนี้บอกได้เลยว่า beyond ไปไกลกว่านั้นจริงๆครับคือฟังแล้วมันให้ความรู้สึกที่แบบแตกต่างจริงครับคือพวกย่านรายละเอียดต่างๆมิติไอความแบบกุ้งกิ้งปุ้งปิ้งปุ้งปิ้งวิ่งรับส่งกันเนี่ยมันถูกคุมด้วยxMEMs Driver นะครับถ้าใครที่ได้ซื้อไปนะผมอยากให้ได้ลองฟังเพลงคบแล้วห้ามเลิกของนนทนนท์ที่ featuring กับลิปตาครับลองฟังมิติที่มันเกิดขึ้นตลอดทั้งเพลงนะครับเสียงคอรัสที่ถูกแยกซ้ายขวากันชัดเจนครับเสียง synth ที่แบบลอยอยู่เหนือหัวทางด้าน back ตรงนี้แล้วลอยขึ้นมาข้างบนแต่ไม่เยื้องมาข้างหน้าคือมันบอก position ได้แม่นถึงขนาดที่ผมสามารถที่จะเหลือบตามองแล้วแบบผมได้ยินว่า hi-hat อยู่ตรงเนี้ยเนี่ยตรงเนี้ย คือเราแทบจะเอามือไปจับไป touch เสียงที่แบบเราได้ยินได้แล้วอะแบบ สุดยอดจริงๆคือเรื่องนี้คือแบบยืนหนึ่งจริงๆครับ รายละเอียดเสียงต่างๆเนี่ยมาครบนะครับคือการวิ่งรับส่งการโอบล้อมรอบตัวเลยนะครับกับบางเพลงนะผมได้ยินลายโน้ตบางตัวบางโน้ตบางลายที่ผมไม่เคยได้ยินมาก่อนด้วยคือมันสามารถที่จะขุดแล้วก็ขับออกมาให้ได้ยินกันแบบชัดมากๆครับ ในส่วนของรุ่น Ace ธรรมดานะครับก็คือเอาจริงอย่างที่ผมบอกว่ามัน character เดียวกันแต่ว่ามันแค่ลดทอนครับสิ่งที่ผมพูดไปเมื่อกี้รายละเอียดต่างๆที่ผมพูดเมื่อตรงมิตินะครับมันจะถูกลดทอนลงจาก ตัว Ace 2 ประมาณแบบนิดเดียวครับประมาณแบบ10 10% 10 ไม่เกิน 15% นิดเดียวครับ ในส่วนของย่านเสียงต่ำหรือว่าเบสนะครับจะถูกคุมด้วย Dynamic Driver นะครับหูฟังทั้ง2ตัวนี้มี Bass Quality ที่ดีใช้ได้เลยครับ นุ่มทุ้มแล้วก็มีแรงปะทะที่กำลังดีมากนะครับคือหูฟังตัวนี้จะไม่ใช่สายแบบบ้าพลังแบบอัดแบบแน่นๆตึบๆๆๆๆตลอดเวลาถ้าเป็นช่วงล่างของรถก็คือรถที่นุ่มหนึบจะไม่ใช่สายสปอร์ตแข็งตึงตังแบบเน้นกระแทกกระทันเน้น feeling แบบมันๆไว้ก่อนนี่คือมาแบบค่อนข้างที่จะมีความผู้ดีนะครับแล้วปริมาณไม่น้อยด้วยนะปริมาณถือว่าค่อนข้างเยอะและที่สำคัญคือถึงแม้ว่ามันจะมาค่อนข้างเยอะแต่มันไม่ยุ่มย่ามย่านเสียงกลางหรือเสียงสูงเลยนะครับอันนี้แสดงให้เห็นเลยว่า Creative เขาเก่งในเรื่องของการจัดการ EQ ในการจูนตัวหูฟังมานะครับก็ Creative นะครับคร่ำหวอดในเรื่องของเครื่องเสียงมานานครับถึงแม้ว่าจุดที่ผมเสียดายคือมิติด้าน chest นะครับของเบสอาจจะไม่ได้ลงลึกมากนะครับถ้าเป็นหูฟังในสมัยใหม่แบรนด์อย่าง FiiO หรือ TOSO อย่างเงี้ยเขาจะเน้นในเรื่องของ chest คือให้มันทุ้มลงมาอยู่ในช่วงหน้าอกครับแต่ว่าตัวนี้จะเลยค้างลงมาหน่อยอยู่ในช่วงแบบต้นคออะไรเงี้ยไม่ได้ลึกมากนะครับรวมถึง sub bass ก็มีให้ได้ยินนะแต่ว่าต้องยอมรับว่าอาจจะไม่ได้มากเท่าหูฟังแบบที่แบบเขาจูนมาย่านนั้นโดยเฉพาะอย่างแบบที่ผมรีวิวไปอย่าง Toso NC7 Pro อย่างเงี้ยตัวนั้นจะแบบ sub bass จะค่อนข้างกระหึ่มตัวเนี้ยมีให้ได้ยินในระดับที่เอาไว้โอบอุ้มบทเพลงแต่ไม่ได้เยอะซะจนแบบเอามาสั่นแบบจนแบบขี้หูสะเทือนขนาดนั้นครับเขาจะเน้นความ balance มากกว่าด้วยความที่เขาเป็นแบรนด์ที่ออกแบบพวกลำโพงเครื่องเสียงนะครับเขาจะเน้นที่แบบความกลมกล่อมมากกว่าความแบบ ใส่สุด เข้าใจใช่ไหมความแบบน้องใหม่ใส่สุดอะไรอย่างเงี้ยนะครับนี่เขาแบบเป็นพี่ใหญ่ของวงการแล้วเขาต้อง ดูนิดนึงนิดนึงครับ บอกเลยว่าถ้าเกิดใครที่เป็นสายเน้นคุณภาพของเบสไม่มีผิดหวังครับในขณะที่รุ่น Ace จะมีพลังเบสที่ลดลงมาเล็กน้อยเช่นเดิมครับประมาณ 10% ครับแต่ character โดยรวมยังเหมือนกันเลยครับ ในส่วนของย่านเสียงร้องหรือว่าเสียงกลางนะครับคือเขาจูน stage มาให้แบบชัดฟังง่ายเยื้องลอยตัวคือแบบมาแบบเหมือนนักร้องมาร้องอยู่ข้างหูเลยคือฟังก็รู้เลยว่าหูฟังตัวเนี้ยคือเกิดมาเพื่อแบบฟังเพลงที่เน้น vocal เลยใครที่เป็นสายแบบก็คือฟังเพลงร้องอะนะครับคือไม่ใช่สายแบบออเคสตราจ๋าหรือซาวด์แทร็กแบบสุดลิ่มทิ่มประตูแบบผมอะไรแบบนี้ครับ <laughs> ก็คือ สบายๆนะครับ เนื้อเสียงดีเนียนมีติดอุ่นๆ warm tone ให้เราได้ยินด้วยนะครับ มีความหวานๆบางๆนะครับ อาจจะไม่ได้ฉ่ำมาก ไม่ได้ฟังแล้วแบบโหฟูขนาดนั้น แต่ว่าไม่แย่เลย เนื้อเสียงดีไม่แห้งไม่สากไม่กระดากหูครับ สรุปในเรื่องของเสียงนะครับ บอกได้เลยว่าหายห่วงเป็นอีกหนึ่งหูฟัง <laughs> ไม่สิ เป็นอีก 2 หูฟังที่ให้เสียงที่มีคุณภาพสูงมากๆครับ ทั้งในแง่ของ bitrate นะครับ มิติรายละเอียดเสียง เนื้อเสียงคุณภาพต่างๆนะครับ stage ต่างๆ คือบอกได้เลยว่าดีมาก ชัดมาก จัดจ้านมากๆนะครับ คือสมกับที่เขาเคลมครับว่าเขา มี frequency range อยู่ที่ 5 Hz ถึง 40,000 Hz นะครับ คือกว้างกว่าขอบเขตที่มนุษย์จะได้ยินอีกนะ กว้างกว่าที่หูเราจะได้ยินครับ หลายคนอาจจะสงสัยเหมือนผมเมื่อก่อนครับว่า เราจะมีหูฟังที่ขับย่านคลื่นความถี่ที่กว้างเกินกว่าที่เราจะได้ยินไปทำไม ในเมื่อสุดท้ายแล้วก็ไม่ได้ยินอยู่ดี ถ้าผมอธิบายให้เข้าใจง่ายๆแบบนี้ เรามีรถยนต์ 2 คัน คัน A เนี่ย ขับ top speed ได้สูงสุดที่ 180 กิโลเมตรต่อชั่วโมง คัน B ขับได้สูงสุดที่ 240 แต่เรามีโจทย์ว่าให้ทั้ง 2 คันนี้ขับที่ความเร็ว 180 ตีคู่เสมอกันไป คำถามคือรถทั้ง 2 คันนี้จะขับได้ดีเท่ากันไหมฮะ ไม่มีทาง คำถามคือรถทั้ง 2 คันนี้จะมีอาการออกอาการเท่ากันไหม ไม่มีทาง ไอ้คันที่ขับ top speed 180 คือมันสุดของมันแล้ว มันขับจนเครื่องสั่นแล้ว มันขับจนช่วงล่างมันจะเอาไม่อยู่แล้ว แต่ไอ้คันที่มันขับได้ 240 อ่ะ แต่มันถูกเอามาขับแค่ 180 อ่ะ ชิวๆเลย งานหมูเลยใช่ไหมฮะ นั่นแหละครับ คล้ายๆกันครับ ดังนั้น หูฟังที่ขับคลื่นความถี่ได้กว้างกว่า ก็ย่อมมีโอกาส ผมใช้คำว่าย่อมมีโอกาสที่จะให้คุณภาพเสียงอะไรต่างๆ ได้ดีกว่านะครับ ไม่ได้บอกว่าต้องดีกว่าเสมอไป บอกว่าให้โอกาส มันมีโอกาสที่จะทำได้ดีกว่าเท่านั้นเอง ดังนั้นในเรื่องของคุณภาพเสียงของหูฟัง 2 รุ่นนี้ครับ บอกได้เลยว่าไม่มีผิดหวังกับเรทราคา 5,000 บวกลบ เพียงแต่ว่ารุ่น Ace 2 จะทำได้ดีกว่าเล็กน้อยนะครับ ตามราคาของเขาครับ ทีนี้เรามาดูงานดีไซน์ของเขากันบ้างนะครับ ต้องยอมรับนะว่ารุ่น Ace 2 เนี่ยสวยมากๆนะเขาออกแบบให้มันโปร่งแสงเป็น transparent ครับ มองเห็นแผงวงจรข้างในแล้วก็โชว์งานออกแบบสวยๆข้างในด้วยนะครับ เมื่อพลิกมาดูที่ด้านหลังจะเจอกับขดลวดแบบนี้ ซึ่งแปลว่าแน่นอนครับ หูฟังตัวนี้รองรับการชาร์จแบบไร้สายแน่นอน รวมถึงตัว Ace ธรรมดาก็ทำได้เหมือนกันครับ ข้างนอกว่าสวยแล้วเปิดเข้ามาด้านในนี่ตาเป็นประกายมากๆครับ เขาตกแต่งแบบ glossy เต็มพิกัดนะครับ นี่แอบนึกถึง Dr. Fate ในBlack Adam เหมือนกันครับ ใช้งานสี champagne gold นะครับ บอกได้เลยว่าสวยหรูแล้วก็แปลกหาดูได้ยากมากจริงๆครับ ยังไม่หมดเท่านั้นนะครับ ตัวหูฟังเองก็เป็น transparent แบบโปร่งแสงนะครับ โชว์แผงวงจร โชว์ driver ที่อยู่ข้างในมาจนสุดทางจริงๆครับ บอกได้เลยว่ากิ๊บเก๋ไม่ซ้ำใครแน่นอนครับ ในรุ่น Ace ธรรมดาเนี่ยใช้งานดีไซน์เดียวกันทุกจุดนะครับ เป๊ะเลยเพียงแต่ว่าจะเป็นแบบทึบแล้วก็เป็นสีดำล้วนเท่านั้นครับ หูฟังทั้ง 2 รุ่นนี้นะครับรองรับมาตรฐานการกันน้ำที่ IPX5 ทั้งคู่นะครับก็คือใส่ลุยฝนตกเบาๆ น้ำกระเซ็นได้นิดหน่อย แต่ว่ายังไม่ถึงขั้นใส่อาบน้ำหรือว่าใส่ว่ายน้ำครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาฟังคุณภาพของไมโครโฟนของหูฟังทั้ง 2 รุ่นนี้กันดูนะครับ แต่ว่า spoil ก่อนเลยนะครับ คือหูฟัง 2 รุ่นนี้นะครับ Ace กับ Ace 2 เนี่ย คุณภาพไมค์เหมือนกันเป๊ะ เหมือนแบบเป๊ะเลย 100%เลย 99 แล้วกันผม <laughs> เผื่อไว้หน่อย แต่เอาจริงเหมือนกันครับ คือเหมือนในชนิดที่ว่าผมแยกอัดออกมานะครับ ผมนั่งเปิดไฟล์ฟังเนี่ย ผมไม่รู้เลยว่าไฟล์ที่ฟังออกมาจากหูฟังตัวไหนนะครับ คือเหมือนกันเลยใช้งานเหมือนกันเป๊ะนะครับ เขาให้ไมค์มา 6 ตัวเลยนะ จัดหนักพอสมควรนะครับ ข้างละ 3 ตัวนะครับ เพื่อรับเสียงแล้วก็ตัดเสียงครับ แล้วก็ใช้เทคโนโลยีของทาง Qualcomm ทุกคนจะเห็นว่าเขาใช้เทคโนโลยีของ Qualcomm ค่อนข้างเยอะ ไม่ว่าจะเป็น aptX Adaptive ไม่ว่าจะเป็น Snapdragon Sound นะครับ หรือ CVC นะครับ Clear Voice Capture นะครับ ในไมโครโฟนรุ่นนี้นะครับ เดี๋ยวมาฟังกันว่าไมค์เป็นยังไงครับ
โอเคครับ และเสียงที่ทุกคนกำลังได้ยินอยู่ตอนนี้นะครับเป็นการพูดผ่านตัว Creative Aurvana Ace 2 นะครับ เป็นไงบ้างฮะ ดีไหม ดีมากเลยนะ ไมค์ดีแบบดีดีนะครับ คือแบบสมราคาเขานะครับ คือแตกต่างจากไมค์หูฟังราคาแบบ 1,500 2,000 2,500 แบบชัดเจนมาก คือแบบมาอีกเกรดหนึ่งเลยนะครับ เส้นเสียงมาค่อนข้างที่จะเต็มอิ่ม ถึงแม้ว่าอ่ะมันอาจจะมีแบบ แห้งในบางช่วงขาดในบางช่วงไปบ้าง แต่ว่าอย่างที่ทุกคนได้ยินครับ ไม่มีปัญหาเลยทีนี้เขาบอกว่าเขาตัดเสียงได้ด้วยมาลองดูกันครับ ผมจะเปิดเป็น noise floor นะครับเป็น noise บนเครื่องบินครับ เดี๋ยวผมจะให้ทุกคนฟังก่อนว่าจริงๆ แล้วผมเปิดดังแค่ไหนสวิชมาที่ My Wireless ก่อนครับ
ผมเปิดดังนะ ผมเปิดดังแบบฉ่ำๆห้องเลยนะครับ ทีนี้ <laughs> มีรถผ่านด้วยนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเรากลับมาที่ Aurvana Ace 2 ครับ
เงียบกริบเลยอ่ะ เงียบแบบ กริบเลยอ่ะ เส้นเสียงเนี่ยผมนั่งอัดเนี่ยผมดูอยู่หายไปหมดเลยนะครับ แล้วขณะที่กำลังตัดเสียงพูดก็ยังฟังรู้เรื่อง โอเคมัน drop ลงอยู่แล้ว แต่ว่าอย่างที่ทุกคนได้ยินอ่ะ ไม่มีปัญหาเลย คือถ้าใครที่แบบกลัวว่าแบบเฮ้ยมันเน้นแต่ฟังเพลงหรือเปล่าใส่ codec ใส่Driver แปลกๆเข้ามา ไมค์เป็นไงล่ะ โหดมากนะครับ บอกได้เลยว่าไม่มีปัญหาเลยชัดมากๆครับ เหมือนกันทั้งสองตัวไม่ต้องกังวลครับ
ทีนี้เดี๋ยวผมพาดูแอปของเขากันนิดนึงนะครับ ก็ตรงๆตัวเลยนะครับ Creative นะครับ แอปของเขาเนี่ยผมชอบอย่างหนึ่งนะ ก็คือมันใช้ง่ายมากๆครับ หน้าแรกเนี่ยจะบอกสถานะแบตของหูฟังทั้งสองข้างนะครับ เสียดายมากนะ ที่ยังไม่ยอมบอกสถานะแบตของตัวเคสนะครับ ราคานี้แล้วนะครับ การใช้งานจะแบ่งออกเป็น 3 หมวดครับ อันบนคือ Equalizer นะครับ ถ้าใครที่ยังไม่ถูกใจ sound ดั้งเดิมของเขาก็เข้ามาปรับตรงนี้เพิ่มเติมได้นะครับ โหมดที่2ครับก็คือโหมดการทำงานต่างๆนะครับก็มีทั้ง Adaptive ANC นะครับที่เขาจะปรับกำลังการตัดเสียงรอบข้างให้เราโดยอัตโนมัตินะครับซึ่งก็ถือว่าใช้งานได้ดีนะครับตัดได้ดีเลยนะครับแต่ว่ารุ่น Ace เนี่ยจะปรับระดับได้นะครับคือต่ำกลางสูง แต่ว่าถ้าเป็น Ace 2 จะปรับไม่ได้ มันจะทำงานของมันเองเป็น Adaptive นะครับคอยปรับเองครับสุดท้ายนะครับ Transparent นะครับที่จะเปิดรับเสียงภายนอกเข้ามา แล้วก็เช่นเดิมครับตัว Ace จะสามารถปรับระดับได้เองครับแต่ว่า Ace 2 เนี่ยจะเหมือนกับว่าทำโดยอัตโนมัตินะครับเป็น Adaptive ก็คือปรับไม่ได้นะครับเขาทำเอง แล้วก็สุดท้ายนะครับก็คือ gesture การสั่งงานครับทุกคนจะเห็นว่าเขาค่อนข้างที่จะให้อิสระกับเราค่อนข้างมาก อยากจะปรับคำสั่งไหนเปลี่ยนเป็นอะไร ปรับได้ค่อนข้างเยอะอิสระนะครับไม่ได้ fix ไม่ได้ล็อกอะไรมากมายครับเอาจริงๆเขามี low latency mode มาให้ด้วยนะครับแต่ว่าเขาเอามาซ่อนไว้ลึกเหมือนกันนะไม่รู้เหมือนกันว่าเพราะอะไรนะฝากทาง Creative เอาออกมาไว้ข้างหน้าให้ผมด้วยครับ ไหนๆก็พูดในเรื่องของ low latency หมดแล้วใช่ไหมครับคุยกันในเรื่องของการเล่นเกมต่อเลยแล้วกันครับใครที่กำลังสงสัยว่าเฮ้ยมันฟังเพลงดีแล้วไมค์ดีแล้วมันจะเล่นเกมได้ไหมผมบอกได้เลยว่าโคตรดีดีแบบ เฮ้ยมันต้องให้ได้อย่างนี้สิวะหูฟังราคา 5,000 มันต้องแบบนี้แหละ แตะปุ๊บยิงแตะปุ๊บยิงไม่ delay อ่ะผมอยากจะพูดออกไปเลยว่ามันไม่ delay เลยฮะ มันคือหูฟัง gaming ดีๆตัวนึงเลยคือมันอาการ delay ของมันเท่ากับหูฟัง gaming แพงๆแบบ คือแบบ ไม่ delay อ่ะเล่นได้เลยอ่ะไม่ต้องไปนั่งคว้าหูฟังมีสายมาเล่นเกมแล้วอ่ะใช้แทนกันได้เลยนะครับแล้วมิติทิศทางต่างๆคือแบบ จัดจ้านมากกระหึ่มมากคือเล่นเกมได้เลยนะครับเกิดมาแบบไม่ได้แค่ฟังเพลงแล้วหูฟังตัวเนี้ยทั้ง2ตัวเท่าๆกันครับถึงแม้ว่าในความรู้สึกผมจะรู้สึกว่าตัวนี้จะแอบน้อยกว่านิดนึงหมายถึงว่าแอบ delay มากกว่ารุ่น Ace 2 นิดนึงตัว Ace เนี่ยจะ delay มากกว่า Ace 2 นิดนึงแต่ก็นิดเดียวในระดับที่ว่า น้อยแบบแตะปุ๊บยิงแตะปุ๊บยิงทั้งคู่เหมือนกันครับเดี๋ยวผมจำลองให้ดูนะครับว่ามัน delay น้อยแค่ไหนสุดจริงๆครับราคานี้มันต้องให้ได้แบบนี้สิครับ อีกหนึ่งความเจ๋งของ Aurvana Ace กับ Ace 2 นะครับ คือเขาใช้บลูทูธเป็น LE Audio เป็นเทคโนโลยีใหม่ล่าสุดของ Bluetooth นะครับ คือ มัน เป็นการเข้ารหัสแบบใหม่รวมถึง low latency ต่างๆเนี่ยมันเลยเป็นสาเหตุที่ทำไมมันถึง delay น้อยขนาดนี้นะครับ เพราะว่า เขาใส่ LE Audio นะครับ แล้วอีกหนึ่งฟีเจอร์ของ LE Audio นะครับ คือมันสามารถที่จะทำตัวเองเป็น broadcast mode ได้ หมายความว่าเราสามารถที่จะเอาหูฟังที่รองรับฟีเจอร์นี้ นะครับ หลายๆตัวนะ เชื่อมมือถือแค่เครื่องเดียวนะครับ แล้วเราก็กดเปิดเพลง แล้วเพลงก็เล่นมันออกไปในทุกหูฟังพร้อมกัน ดูหนังพร้อมกับแฟน ฟังเพลงพร้อมกับเพื่อน กับคนในครอบครัวได้เลยผ่านมือถือเครื่องเดียวและไปส่งเสียงให้กับหูฟังตัวอื่นๆด้วย อันนี้คือยอดเยี่ยมมาก แต่ว่าต้องเรียนอย่างนี้นะครับว่าฟีเจอร์นี้หูฟังต้องรองรับ LE Audio และมือถือก็ต้องรองรับ LE Audio ซึ่งณวันนี้ต้องเรียนตามตรงว่า หามือถือที่รองรับฟีเจอร์นี้ได้ค่อนข้างยากมากและผม ไม่มีดังนั้นผมไม่สามารถที่จะมาบอกเล่าประสบการณ์การใช้งานในมิตินี้ได้นะครับ ก็เอาเป็นว่าในเชิงเลขสเปค ในเชิงเทคโนโลยีเขาใส่มาให้แล้ว ดังนั้นถ้าใครที่มือถือรองรับ คุณซื้อมาใช้งานได้เลย แต่ว่าถ้าใครที่ยังไม่มีแบบผม จะมองว่าซื้ออนาคตมารอไว้ก็ได้นะครับ หลายคนอาจจะรู้สึกว่าคลิปนี้ผมค่อนข้างที่จะชมเขามากนะครับ ก็ต้องยอมรับนะครับว่าเขา ทำการบ้านมาค่อนข้างดีกับหูฟังรุ่นนี้ รวมถึงมันเป็นหูฟังที่ค่อนข้างมีราคาดังนั้น คุณภาพมันก็ตามราคานะครับ แต่แน่นอนครับ ยังไงก็ต้องมีจุดพิจารณาให้ทุกคนได้รู้ไว้เหมือนกันครับ คือถ้าบอกว่าหูฟัง 2 รุ่นนี้มีราคาอยู่ในช่วง 5,000 แล้วนะครับ มันก็ยังมีจุดที่ผมรู้สึกว่ามันยังไปได้ไม่สุดอยู่บ้างครับ อย่างแรกเลยนะครับ คือแพคเกจจิ้งนะครับ ที่ดูธรรมดาธรรมดาครับ แทบจะไม่ได้ให้ความรู้สึกแตกต่างจากหูฟังราคาพันกว่าบาท 2,000 เลยนะครับ เสียดายนะ ตัวหูฟังเองเนี่ยเล่นใหญ่ขนาดนี้แล้วนะครับ ผมว่ามันมีพื้นที่เติมเต็มจินตนาการในส่วนของแพคเกจจิ้งได้อีกเยอะเลยครับ อย่างที่2นะครับ คือมันไม่มีเซ็นเซอร์ ear detection นะครับ คือหูฟังสมัยนี้ราคา 2,000 กว่าบาทก็เริ่มใส่กันมาหมดแล้วนะครับ ตัวนี้ 5,000 บวกลบแบบนี้ผมมองว่ายังไงก็ควรมีจริงๆครับ สุดท้ายครับ อันนี้ขำๆนะ ไม่ได้ซีเรียสอะไรนะครับ แซวเขาเล่นๆเฉยๆนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูอะไรนะครับ นี่ครับ คู่มือการใช้งาน มองเผินๆก็ดูเหมือนไม่มีอะไรนะ ดูนี่ครับ <laughs> เอาสิ ก็มาสิครับ นี่ คู่มือการใช้งานฮะ มาเป็นคัมภีร์เลย คือถ้าใครที่ดูรีวิวหูฟังมาเยอะๆ ก็จะรู้ว่าแบรนด์ต่างๆ เขาจะจัดการกับ manual guide กันยังไงนะครับ ก็ฝากทาง Creative ดูนิดนึงนะครับ ผมว่ามันดูหลงยุคไปหน่อยนะ โอ้ อะไรเนี่ยก็นิดนึงครับ นิดนึงครับ แซวกันเล่นๆขำๆเนาะ สรุปนะครับกับ Creative Aurvana Ace แล้วก็ Aurvana Ace 2 นะครับถือเป็นหูฟังเปิดต้นปีได้ดีมากๆของทาง Creative นะครับเพราะว่านี่คือ Flagship in Ear ของเขานะครับจัดมาสุดมากทั้งเสียงไมค์การเล่นเกมเทคโนโลยีที่ใส่มา Driver อะไรต่างๆนะครับคือสุดแล้วกับราคาที่จะให้ได้นะครับ 5,000 บวกลบถ้าใครที่สนใจลองดูได้นะครับการกดสั่งซื้อจาก Link ที่ผมใส่มาให้จะถือเป็นการสนับสนุนช่องไปในตัวก็ต้องขอบคุณมากๆนะครับสำหรับคนที่เป็นแฟนๆของ Creative นะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe รอไว้ได้เลยนะครับเหลืออีก4รุ่น4ตัวเน้นๆครับรอดูได้นะครับปีนี้ Creative กันยาวๆนะครับสำหรับคนที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับรวมถึงถ้าเกิดใครจะสนับสนุนมากกว่านั้นครับง่ายๆครับแค่ไม่กดข้ามโฆษณาให้กับผม1ครั้งต่อ1คลิปผมก็ดีใจมากๆแล้วครับวันนี้ Mind Imagine ต้องขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย